การต่อสู้กับการกลัวตกเทรนด์ FOMO โดย มิเชล ไล ต้นฉบับภาษาอังกฤษจาก วาย เอ็ม ไอ ฉันได้ยินคำย่อนี้ครั้งแรกในโบสถ์ของฉันเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา นักศึกษามหาวิทยาลัยคนหนึ่ง เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความยากลำบากในการจัดการเวลา หลังจากเข้ามหาวิทยาลัย เธอต้องจัดสมดุลการเรียนการสอนของเธอกับกิจกรรมในโบสถ์ กิจกรรมทางสังคม และการเข้าเงียบกับพระเจ้า FOMO ย่อมาจาก Fear of Missing Out หรืออาการกลัวตกเทรนด์ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ กลัวที่จะไม่ได้อัปเดตสิ่งรอบด้าน หรือภาพประสบการณ์ที่คนอื่นอาจได้สนุกกับมัน คุณอาจมีความกลัวในรูปแบบต่างๆ เช่น คุณอาจรู้สึกอิจฉากับสิ่งที่คนอื่นมี ดังนั้น คุณก็ตอบรับทุกกิจกรรมโดยไม่ได้พิจารณามากนักก็เป็นได้ เมื่อฉันได้ยินนักศึกษาพูดกัน ฉันรับรู้ได้ทันทีว่า ฉันกำลังต่อสู้กับสิ่งเดียวกันอยู่ ด้วยสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ฉันต้องพักการเรียนสองภาคการศึกษา ซึ่งหมายความว่าฉันต้องพลาดการเรียน รวมถึงการประชุมกับพี่น้องคริสเตียน การเข้าร่วมกลุ่ม และงานสำคัญอื่นๆ ฉันยังจำได้ว่าฉันรู้สึกเศร้า เมื่อรู้ว่าตัวเองไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ในฐานะส่วนหนึ่งของผู้บริหารชุมนุม ฉันควรรับผิดชอบต่อหลักสูตรการศึกษาในพระคัมภีร์ เมื่อทราบว่าฉันจะไม่สามารถนำไอเดียที่ฉันมีสำหรับหลักสูตรนั้นไปปฏิบัติได้ มันทำให้ฉันรู้สึกผิดหวัง บางครั้งฉันก็รู้สึกเหนื่อยเกินที่จะไปพบเพื่อน แม้แต่การทานอาหารกลางวัน การพลาดประสบการณ์การเรียนรู้ระหว่างปีที่ผ่านมา หมายความว่าฉันจะไม่สามารถฉลองความสำเร็จร่วมกันกับพวกเขาได้ เมื่อพวกเขาจบการศึกษาและเริ่มทำงาน ฉันก็จะยังคงเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัย ตอนที่ฉันเห็นเพื่อนๆเดินไปข้างหน้ากันแล้ว ฉันก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ฉันคิดถึงทุกสิ่งที่หากว่าและสิ่งที่อาจจะเป็นได้ หากว่าฉันไม่ต้องพักการเรียน ฉันก็จะสามารถจบปีสุดท้ายในโรงเรียนได้ ฉันก็จะสามารถมีส่วนร่วมกับการประชุมกับพี่น้องคริสเตียนได้ และสิ่งสำคัญที่สุดคือ ฉันก็จะสามารถมีประสบการณ์ชีวิตกับเพื่อนได้ เมื่อฉันต่อสู้กับความคิดเหล่านี้ ฉันรู้สึกว่าเหตุผลหลักที่ทำให้ฉันเศร้า คือฉันจะไม่สามารถสำเร็จการศึกษาพร้อมกับเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะพยายามให้กำลังใจฉัน โดยการพูดว่าเวลาพิเศษนั้นจะผ่านไปเร็วมาก แต่ใจของฉันยังคงไม่มีความสุขและขมขื่นกับเรื่องนี้ เพราะฉันรู้ว่าฉันจะไม่สามารถจบพร้อมๆกับพวกเขาได้ แต่เมื่อฉันโฟกัสไปที่การไม่ถูกทิ้ง ฉันก็ละสายตาจากพระเจ้าไป ฉันลืมไปว่าการรับใช้พระเจ้าและเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนคริสเตียน มันไม่ใช่เรื่องของฉันตั้งแต่ต้น แม้ว่าฉันจะเริ่มต้นด้วยความปรารถนาที่จะรับใช้พระเจ้า แต่ตลอดทางฉันได้กลายเป็นคนที่หมกมุ่นอยู่กับคนรอบข้าง ฉันลืมไปว่าพระเจ้าไม่ได้ต้องการให้ใครทำอะไรให้กับพระองค์ แต่พระองค์ยินดีกับเราและเลือกที่จะอยู่กับเราในงานของพระองค์ ทันทีหลังจบรอบนมัสการ ฉันอธิษฐานกับพระเจ้าขอการถอดถอนอาการกลัวตกกระแสออกจากฉัน และเพื่อที่ฉันจะสามารถรับรู้ถึงความรู้สึกโศกเศร้าของฉัน และจะได้จัดการกับมัน ฉันอธิษฐานขอการจัดลำดับความสำคัญ และอธิษฐานเพื่อเพื่อน และการทำกิจกรรมร่วมกับพี่น้องคริสเตียน แม้ว่าฉันจะไม่สามารถเข้าร่วมได้ เป็นเวลาหลายเดือนที่ฉันอธิษฐานกับพระเจ้าเกี่ยวกับความเศร้าที่ฉันรู้สึก และพระองค์ก็เผยให้ฉันเห็นสถานการณ์จากมุมมองอื่น วันนี้เป็นช่วงเวลาการพักผ่อนของฉัน พระองค์สำแดงให้ฉันเห็นว่าการถวายเกียรติต่อพระเจ้าไม่ได้มีแค่การรับใช้คนข้างๆเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการพักผ่อน การชะลอตัว และการดูแลสุขภาพของฉัน เพื่อพระองค์จะทรงใช้ฉันต่อไป เพื่อถวายเกียรติและพระสิริเป็นของพระองค์ ด้วยพระคุณพระเจ้า สภาพร่างกายและจิตใจของฉันดีขึ้น และสามารถกลับไปเรียนได้ สำหรับทุกคนที่กลัวที่จะถูกทิ้ง ฉันอยากเป็นกำลังใจให้ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้เป็นคนสำคัญที่สุดสำหรับใครๆหรือกิจกรรมใดๆ คุณสำคัญสำหรับพระเจ้า ไม่ว่าคุณจะอยู่ในฤดูกาลใดของชีวิต พระเจ้าจะอยู่กับเราเสมอ แต่ละคนมีทางเดินที่แตกต่างกันบนโลกนี้ เราควรกังวลว่าเรากำลังแสวงหาพระเจ้าในทุกๆช่วงเวลาหรือไม่ แทนที่จะกังวลว่าเราจะได้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มที่กำลังเป็นที่นิยม